สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศและในประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้ลิต้าจะพาเพื่อนๆ มาตามหาน้องก่าน ซึ่งเป็นหมาจรจัดที่ไม่มีคนเลี้ยง แต่ตอนนี้เราก็รับเลี้ยงเขาแล้วนะคะ ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นว่าได้ทำกระท่อมให้เขาอยู่ เพราะเขาท้องนะคะ เป็นลูกของแซมสันนะคะ เราก็เอ็นดูนะคะ สงสารเขานะคะ ทั้งท้องทั้งไม่มีคนเลี้ยง เราก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยงเขานะคะ ตอนนี้เขาท้องแก่แล้วนะคะ เขาหายมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะไปคลอดตรงไหน เราก็เลยออกติดตามนะคะ ลิต้าออกติดตามมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้ค่ะ ไปหาตามป่าอ้อยข้างหลังนู่น แต่ก็ไม่เจอนะคะ แต่พอมาเจอก็ออกจากบ้านไกลอยู่นะคะ เพื่อนๆ นู่นบ้านลิต้านะคะ ก็เดินตามมา ตามมานะคะ นี่ก็มาถึงที่กระต๊อบฝั่งนี้ ทางจะเข้าไปทางในบ้านนะคะ เพื่อนๆ แล้วนู่นก็เป็นป่าอ้อยนะคะ กลัวเขาไปคลอดในป่าอ้อย แล้วเขาเผาอ้อยเขาจะหนีไม่ทันนะคะ เพื่อนๆ ลิต้าก็ตามหานะคะ ตามหาจนมาเจอแล้วค่ะเพื่อนๆ อยู่นี่เองนะคะ น่าสงสารเขามากเลย แต่ว่าสงสัยเขากำลังปวดท้องอยู่นะคะ เขามาหลบอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลิต้าจะพาเพื่อนๆ ดูนะคะ แต่ก็ไม่อยากจะไปใกล้เขาเท่าไหร่นะคะ กลัวเขาหนีนะคะ นู่นนะคะเพื่อนๆ อยู่ในโพรง นั่นนะคะ มองเห็นหรือเปล่านะคะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ เห็นลายๆ นะคะเพื่อนๆ นู่นค่ะ อยู่ข้างในนู่นนะคะ ก่าน คลอดแล้วยังลูก คลอดยัง อย่าหนียายนะ ยายมาตามหาหนูแล้วยายจะช่วยเลี้ยงนะลูกนะ ข้าวอยู่ข้างหน้านี้นะ นะ อดทนนะ คลอดนะ เดี๋ยวยายช่วยเลี้ยงนะลูกนะ นู่นค่ะ อยู่ข้างในนู่นค่ะเพื่อนๆ นู่นค่ะ อยู่ในโพรงกอกล้วยแห้งนะคะ เดี๋ยวลิต้าก็ ถ้าเขาคลอดแล้ว เดี๋ยวลิต้าจะพาเพื่อนดูอีก คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเขาจะคลอดออกมาเป็นสีของลูกแซมสันหรือเปล่านะคะเพื่อน จะเป็นหรือไม่เป็นเราก็จะช่วยเขาเลี้ยงนะคะ สงสารเขานะคะ เพราะช่วงนี้ลิต้าก็เอาข้าวน้ำให้น้องก่านเขากินประจำ แล้วก็ทำกระต๊อบให้เขาอยู่ ถือว่าเรารับเลี้ยงเขาแล้วนะคะ สงสาร ลิต้าเป็นคนที่ขี้สงสารค่ะ ไม่ว่าหมาว่าแมวนะคะ ลิต้าก็จะพยายามตามหาทุกตัวสัตว์ทุกชนิดนะคะ ที่มาอยู่ใกล้บ้านลิต้านะคะ เพราะว่าทุกปีเราไม่ได้ดูแลเขา รู้สึกสงสารจับจิตจับใจมาก แต่ปีนี้ตกมาปีนี้ลิต้าก็ได้รับเลี้ยงเขาแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างเขาก็ ติดพันกับแซมสันด้วยนะคะ สงสารเขานะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องก่านด้วยนะคะ เพราะว่าเขากำลังปวดท้องนะคะ เขาไม่ยอมออกมานะคะ แต่เราก็ไม่อยากรบกวนเขา เดี๋ยวเขาหนีไปที่อื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับลิต้ากับน้องก่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ